ครับ กราบคารวะครูและครูทุกท่านนะครับ เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ สำหรับ จิตอาสาทุกท่านนะฮะตลอดจน นักศึกษาและก็ผู้ที่เข้ามาร่วมส่งการบ้านครับ กับผมชื่อประพันธ์โพคำ ชื่อเล่นประเทศชื่อทางธรรมว่าใจถึงศีลกล้าจน ปัจจุบันนี้อายุ 73 ปี เป็นนักศึกษา ปริญญาปริญญาตรี หลักสูตร 7 ปี และก็ นักศึกษา สถาบัน ขอโทษฮะเป็นนักศึกษาของ แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกหลักสูตร 6 เดือนแม้แต่ ได้ประกาศนียบัตรไปแล้วแต่ก็เรียนต่อเนื่องอย่าง ไม่มีที่สิ้นสุดก็เรียนไปเรื่อยๆ นะครับ เป็นจิตอาสา ของสวนป่านาบุญ 6 ประจำที่ ประเทศสหรัฐอเมริกา อยู่ที่เมืองดัลลัสมลรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา การบ้านที่จะส่งวันนี้ก็คือสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมานี้เอง ในช่วงเช้า ซึ่ง มี เป็นปกติประจำวันในกิจวัตรประจำวันก็คือออกไปรดน้ำต้นไม้ แต่ในขณะที่รดน้ำต้นไม้หน้าบ้านนั้นนะ ก็เหลือบไปเห็นต้นกฐินนรงค์ซึ่ง ขึ้นมาเองโดยที่ว่า เราก็ดูแลเขาเป็นปกติ ก็ มีลักษณะ ของการถูกหักโค่นหักอย่างเช่นที่ว่า มันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยในขณะที่เราเห็นไปนั้นมันก็ทำให้เราเกิด อารมณ์เสีย เกือบจะหงุดหงิดมาแต่ว่าที่หงุดหงิดมาก็คือว่า ต้นไม้ที่หักนั่นนะ หักมาอย่างเช่นนี้ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย อันที่สองก็คือ หงุดหงิดเพราะว่า ไม่ทราบว่าผู้ใดหักกิ่งกฐินนรงค์นั้น อันที่สามก็คือ การที่หักกิ่งนรงค์เนี่ยมันก็ไม่มีใครบอกกล่าว ว่า เป็นไงในระหว่างผู้ที่ อยู่อาศัยด้วยกัน ประการต่อมาก็คือเกิดอารมณ์เสียดายที่ กฐินนรงค์เนี่ยไม่มีกฐินนรงค์เนี่ย ปลูก ปกคลุมหรือปิดบังบริเวณหน้าบ้านที่แดดส่องมา ทำให้ในห้องนอนของเราในห้องที่เราพักผ่อนเนี่ยเกิด อากาศร้อนขึ้น ที่ไม่มีกิ่งไม้ของกิ่งกฐินณรงค์เนี่ย บังอยู่ แต่ในขณะเดียวกันนั้นนะทันทีที่เกิด อารมณ์ หงุดหงิดไม่พอใจนั่นนะเราก็มานึกได้ว่าเอ๊ะ กิ่งกฐินณรงค์ที่มันหักไปนี่เราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่ตัวเราก็ไม่ได้รับความเดือดร้อนอะไร อันที่สองก็คือ แม้แต่เหตุการณ์กฐินณรงค์ที่หักมานั้นเราก็ไม่รู้นี่ว่าใครเป็นผู้หักเราจะไปโทษคนนี้ก็ไม่ได้ อันที่สาม กิ่งกฐินณรงค์เนี่ยถึงแม้มันจะหักไปแล้วเนี่ย เรามันก็ไม่เสียดายเราก็เอาประโยชน์ไปได้นี่มันนึกได้เช่นนั้นเนี่ยมันก็ทำให้อาการหงุดหงิดหรือว่าการเสียอารมณ์จากที่เห็นกิ่งกฐินณรงค์หักไปเนี่ย มันก็ทำให้เราระงับไปได้แล้วก็ผ่อนคลายไปได้โดยที่เราไม่โทษใครว่าใครเนี่ยเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้นี่ว่าใครเป็นผู้หักเราจะไปโทษคนนี้คนนั้นก็ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เห็นว่าเขาหักหรือไม่ ในประการหนึ่งเนี่ย เรามานึกถึงได้ว่า มันก็คงจะเป็น เหตุการณ์ที่เราเคยเนี่ยไปกลั่นแกล้งคนอื่นหรือทำให้คนอื่นไม่พอใจหรือไปทำนู่นนี่นั่นมาก่อนเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยระงับตรงนี้ไปได้ โดยที่ว่าไม่ทำให้เราเนี่ย เกิดอารมณ์หงุดหงิดหรือเสียอารมณ์อย่าง นั่นไป ดังนั้นเมื่อเกิดอารมณ์เสียไปมันก็ทำให้เกิดขึ้นแล้วก็รีบดับไปซะ มันก็ทำให้เรา ไม่สามารถที่จะมีอารมณ์เสียและผูกพันต่อไปได้ ดังเช่นที่ว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่นอกตัวเรามันไม่ได้เกี่ยวตัวเราและแล้วมันก็ทำให้เรา ไม่ถึงกับทุกข์ใจเราก็มาตรวจดูใจว่าใจเราเป็นทุกข์ไหมเอาใจมาเราเป็นทุกข์เราก็สงบแล้วเราก็ทำให้เราเยือกเย็นต่อไปได้เราก็ทำกิจวัตรประจำวันตอนเช้าของเราต่อไปต่อเนื่องโดยที่ว่าอารมณ์เสียเราไม่มีเจริญธรรมครับ
ค่ะสาธุค่ะอาเท
ผม
ค่ะ พอเราเข้าใจและเชื่อชัดเรื่องกรรมแล้วมันก็ช่วยให้คลี่คลายปัญหาต่างๆ ได้ดีนะคะอาเท เพราะเราเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เราได้รับโดยที่เราไม่เคยทำมา
ใช่
ค่ะ ก็อนุโมทนากับอาเทค่ะตอนนี้
ครับ
กี่องศาคะที่เท็กซัสเห็นบอกว่าร้อนมากเลยค่ะช่วงนี้
ก็ช่วงนี้กลางวันนี่ประมาณ100 102 104แต่ช่วงเย็นๆนี่ช่วงเย็นๆตอนนี้กลางคืนแล้วอากาศมันก็ขึ้นมันก็ดีขึ้นมันก็แต่ก็ยังอยู่ในขีดขั้นที่ยังก็90องศาฟาเรนไฮต์ครับ
ฟาเรนไฮต์ ค่ะ
ที่สหรัฐอเมริกานี่เราใช้เป็นฟาเรนไฮต์ถ้าเปรียบเทียบเป็น องศาเซลเซียสอย่างเมืองไทยก็คือ ตก ตอนนี้ช่วงอยู่นี่ก็30กว่า36 37องศาเซลเซียส
อืม <laughs> ก็ยังร้อนอยู่นะคะแต่เราก็มีวิธีดับร้อนด้วยสมุนไพรฤทธิ์เย็นเนาะ
ร้อน คือ คือเราในช่วงสภาวะที่ร้อนเนี่ย เรามาตรวจสภาวะทางใจของเราเนี่ย แล้วเราใจเราเนี่ยใจเราไม่ร้อนเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่ร้อนอย่างเช่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก่อนที่อาตัวเขาจะกลับมาจากประเทศสมาแล้วปฏิบัติหน้าที่ในการแจกน้ำสมุนไพร ตามปกติเนี่ย เรา ได้อยู่ใน เต็นท์ที่เรากางไว้กางกันแดดกันลมเนี่ย แล้วเรามาตรวจใจเราเนี่ยใจเราเป็นทุกข์ไหมใจเราร้อนเหมือนกับอากาศร้อนไหม ก็ปรากฏว่ามันทำให้เราเนี่ยระงับอาการร้อนนะ เหงื่อก็มีน้อยลงแล้วอาการร้อนก็ไม่มีแล้วก็อยู่ในเต็นท์ไงอยู่อย่างปกติอย่างคนอื่นเขามาถามเราเนี่ยบอก เอ้าอยู่ในเต็นท์นี่ไม่ร้อนเลยบอกว่าไม่เห็นร้อนเนี่ยมันก็เราอยู่ในร่มแล้วอ่ะ แล้วตอนนี้เราก็เห็นคนอื่นบ่นว่าร้อนแล้วแม้แต่อาสาสมัครด้วยกันเนี่ยอาสาสมัครที่ช่วยงานวัดด้วยกันเนี่ยเขาก็โอ้ยเดี๋ยวเขาเอาละ พอเจอหน้าเขาก็ so hot so hot so hot ทั้งวัน แล้วก็บอกแล้วเขาถามเราบอกไม่ร้อนเลยบอกว่า ไม่ร้อนอ่ะเป็นปกติดี มันก็ทำให้เราเนี่ย ได้รู้ถึงว่าการที่เราเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกาโจแล้วเราเรียนอริยสัจ เนี่ยมันทำให้เรา ได้สงบระงับอาการรุ่มร้อนจากอากาศอากาศรุ่มร้อนอากาศเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ข้างนอกตัวเรา ใช่ไหมตอนนี้ ในเมื่อเราเปรียบเทียบได้ว่าไออากาศร้อนเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์นอกเหนือตัวเราเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถจะไปอะไรได้เนี่ย เราก็ไม่ร้อนตามอากาศนั้นมันก็ทำให้เราเย็นได้สบายได้อยู่อากาศร้อนได้อย่างปกติ อย่างเช่นมันเป็นเหตุการณ์ข้างนอก ครับผมน้องออน
ค่ะสาธุค่ะอาเท ค่ะ นี่ก็คือเป็นวิธีดับร้อนนะคะให้ดับที่ใจของเรานั่นเองนะคะเหตุการณ์ข้างนอกมันดับไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้แต่ใจของเราเท่านั้นนะคะเราควบคุมได้ อนุโมทนาค่ะอาเทสาธุค่ะ
ครับผม อากาศร้อนแล้วอย่าร้อนตาม
ค่ะที่ต้นกฐินนะคะ
ค่ะ
ต้นกฐินใหญ่ไหมคะ
ต้นกฐินก็ไม่ใหญ่ฮะ ไม่ใหญ่ครับแต่นี่ว่ามันต้นกฐินแต่นี่ว่ากิ่งเขามีเยอะแล้วก็มันสูงพอที่จะ ปกบังแล้วก็ให้ความชุ่มให้คือ ให้เกิดความรู้สึกของเราได้ว่าเรามีกิ่งกฐินเราถึงแม้จะบังไม่มากก็ตามแต่บังลมบังอะไรเงี้ยบังแดดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ ตรงหน้าต่างเนี่ยมันเย็นลงได้ ครับ
พูดถึงกฐินอ่ะเขาจะเป็นไม้ที่เปราะอ่ะเขาหักให้หักแป๊บนิดเดียวก็หักแต่เขาก็เกิดขึ้นเร็วนะคะ ที่บ้านอ่ะจะใช้วิธีถ้าสมมุติว่า จะตกแต่งหรือจะทำอะไรแค่หักกิ่งเขาแค่นั้นเลยค่ะหักกิ่งหักกิ่งแล้วเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่แป๊บเดียว
ใช่ แต่กิ่งไอ้กฐินนี้มันไม่ใช่กฐินธรรมดาที่เรากินกันแต่เป็นกฐินนรงค์ กิ่งมันค่อนข้างที่จะแข็งแล้วเหนียวกว่า
อ๋อ อ๋อกฐินนรงค์
แล้วไม้มันก็แข็งกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่กฐินไม่ใช่กฐินแบบ ไม่ใช่กฐินบ้านใช่ไหมคะไม่ใช่เป็น
ไม่ใช่กฐินบ้าน
อ๋อ
เป็นกฐินต้นไม้ที่มันเป็นไม้มันค่อนข้างที่จะเนื้อแข็งเหมือนกันแล้วทีนี้เราเห็นคือเราเห็นบาดแผลที่ของกิ่งเนี่ยมันหักแบบหักเขาคนหักเนี่ยก็ แหมบอกจริงว่าใช้อารมณ์หักอ่ะ แต่เราก็ช่างเขาเถอะ เดี๋ยวมันก็งอกขึ้นใหม่แล้วเราก็ตัดพอเราเนี่ยมาเสร็จแล้วเราก็ตัด แต่งให้มันดีดูดีอ่ะไม่อิเล็กเคขะแล้วอีกประการหนึ่งก็คือพอเราระงับตรงนั้นได้เราก็ได้ประโยชน์จากกฐินนรงค์ก็คือเราก็เอากิ่งมาเนี่ยซอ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 ยมาแล้วก็ไปใส่ในถังที่เราจะมีเตรียมไว้ถังหมักถังหมักจุลินทรีย์เอาไปใส่ถังหมักซะเพื่อจะนำมาเราพอเราได้นึกประโยชน์เนี่ยโอ้มันทำให้เรานี่เย็นลงไปอีกเยอะเลย
ค่ะ ก็คิดให้สุดขั้วไปเลยว่าเขาหักกฐินนรงค์ดีกว่าเขามาหักแขนหักขาเรานะ
ใช่ <laughs> นั่นแหละเหมือนโสภาคิดอ่ะ เขาไม่ได้มาหักแขนหักขาเรานี่เขาไปหักไอ้หักกิ่งกระถินแล้วเราก็ช่างมันเถอะ ครับผมเจริญธรรมครับ
ทุกค่ะ
ครับผม
ที่